จากนั้นตอนคืนจากตอนคืนมาปุ๊บเหี้ยก็หนาวตายห่า
หาถ่ายทั้งคู่
ตัวใครตัวมันผมอยู่ในถ้ำอ่ะพี่ลองเดินมาหาผมอ่ะ
ถ้ำไหนยังไม่รู้เลยยังไม่เห็นชื่อ
กูบอกไม่ได้เหมือนกันว่าอยู่ตรงถ้ำไหน
เออ
ไอ้เหี้ยถ้ำตรงข้างหูกูแม่งมีซอมบี้เป็นล้านเลยไม่จะเด็กคอกูผ่านถ้ำอีกถ้ำหนึ่งไอ้เหี้ย
พี่อยากสร้างบ้านริมทะเลจังเลย
เหี้ย
พี่พี่ว่าอยากสร้างเลยตอนนี้พี่อยากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาพี่ไปสร้างแต่ตอนเนี้ยพี่เอาปัจจัยสี่ให้รอดก่อนพี่
น่าน่ะดูดูที่มึงไอ้นี่อยู่อะ
มึงเปิด stream
อ๋อไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยกูนึกว่าอยู่ใกล้กูอุตส่าห์ดีใจ
สหาย สหายผมมีหนึ่งคำถาม
อะไร
พวกมึงอยู่ไหนกันวะ
อยู่แถวจุดเกิดอะอยู่ห่างจุดเกิดไปหน่อยเดียวเอง
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก๊อฟมันอยู่ในถ้ำ
ผมกลัวพี่บ๊อบช่วยผมด้วย
พี่ พี่ยังอยู่แถวจุดเกิดอยู่เร็วนี้
พี่บ๊อบผมกลัว
เก็บไว้ทำเมล็ด
โอนิจังใจเย็นนะ
หลายๆอย่างมีประโยชน์มาก
เฮ้ยผมเจอถ้ำที่ก๊อตบอกแล้วผมเจอถ้ำแล้ว
ในวันนี้
เนี่ยพี่ว่าเราควรไปหาก่อนนะ
อืมอยู่ไหนยังไปเลย
พระอาทิตย์กำลังตก
Stick together
น่าจะฝั่งนี้พี่ นี่ยังมีท็อตเจอท็อต ถ้ำนี้เหรอวะ นี่ไงเจก๊อต
เฮ้ยพวกนายอยู่ไหนกันน่ะฉันอยู่คนเดียว
อ๋อตอนนี้เข้ามาได้แน่ๆโอเคอย่างน้อยตรงนี้ก็ปลอดภัยไม่น่ากลัวว่ะ
We are strong
มาแล้วมาแล้วตี้ปาร์ตี้กำลังมา <chuckles>
เสียงสวรรค์มาแล้วทุกคน
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
อันนี้มันโดนตบเลยเฮ้ยกูมีขวานกูมีขวานใหญ่ไอ้เชี่ยนี้มึงทำอะไรอ่ะ
เวลา เอาหอกตีมันเลยครับ <chuckles>
พี่บ๊อบปรับเปลี่ยนผัดเปลี่ยนหมุนเวียนพี่ โอ๊ยโทษขอโทษขอโทษขอโทษพี่ขอโทษขอโทษ
รอพี่บอกซะแล้ว
กูกลัวขุดไปแล้ว
นี่คือแร่อะไรวะเนี่ย
เจอแจ็คพอต
อ๋ออ๋อไออันนั้นไออะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะขอคุยกันกูลืมชื่อมัน
เรดอ
ลีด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 
เรดอ อุ้ยโทษรอทุกคนแล้วเนี่ย
เต็มหัวกูเลยนะไอ้เหี้ย
อืมมาเป็นอะไรดีนะ
เฮ้ย
หอกก็ดูง่ายกัน
เกิดอะไรขึ้นพี่
อ๋อเจอแล้วต้นตอของเสียง โอ้ยเชี่ยเชี่ย มันกระโดดตีไม่ถึงว่ะ
อ๋อ
อ่าฮะ แสง <chuckles>
ผีมันต่อบล็อกขึ้นมา
อืม
เออไอเวน
<chuckles>
มัน
อยู่อย่างนี้ทั้งวันก็
เดี๋ยวต่อ
ต่อ
ยังได้
มันต่อเฮ้ยเดี๋ยว
ต่อได้ไงวะ
เชี่ยเยอะจังวะกูให้กูขุดแร่ในถ้ำนี้ดีๆเถอะ
มันตามไอ้เนี่ยต้องรอให้เช้า
เราไม่ได้ปิดข้างบนไว้มันก็เลยอยู่ในนี้เยอะ
ไปละไปละ โอ้โห เดี๋ยวตอนเช้าเราต้องรอให้มันออกจากถ้ำมาเนี่ย
กูปิดกูปิดไว้ดีกว่าเดี๋ยวแม่งโดดขึ้นมา
น่าจะยากนะถ้ามันจะโดดขึ้นมา
มันโดดได้นะตอบบอกได้ด้วย
อ่าหิวน้ำ
น้ำข้างล่างไงเน็ตลงไปดิ
พี่เจอทอง
แล้วก็ต่อเฮ้ยเฮีย
เฮ้ยทำไมมันหลุดมา
กูกูตีบล็อกเข้ามาเอง อ้าเฮ้อ
เรียบร้อยเอ้ย
ก็แตก
ไอ้ของมึงเนี่ยขอแล้วกันนะของของแกนะเฮ้ยเน็ต
เก็บ
ข้างบนเกิดอะไรขึ้น
กูก็บอกอยู่ไม่ถอยไอ้สัตว์
นี่ ผีเป็นล้านเลย
มันหลุดเข้ามาเหรอ
เฮ้ยไอไอเอานี้เอาของของของกูเอาดาบมีด pickaxe อะไรก็ได้มึงเบี่ยงไปไหนล่ะ
ไอ้เหี้ยกูจะตาย
อ้าอย่าตีมาทางนี้ไอ้สัตว์
โอ้ยกูตายไอ้เหี้ย
ตายเพราะอะไรวะไอ้เหี้ยวันนี้โดนตุย
เฮียกู
ของ
อ้
จะตาย
เราต้องไหวไอ้เหี้ยเอ้ย
า
เฮ้ย
คนตายเต็มเลยคนตายเต็มเลยจริงๆพวกมึงก็รอดนะแต่พวกมึงถึงโดดลงมาวะ
ไม่กูจะกินนะฮะ
กูไม่จะโดนกูโดนผลักลงมา
กูไม่
อย่าทิ้งฉันไว้ข้างหลัง
ถ้าจะเข้ามาได้อะ
Holy shit เฮ้ยผีทุบบล็อกได้ไอ้เหี้ย
ทางขึ้นลงนะ นะ
เหี้ยแล้ว
แบบนี้
แต่แต่ว่ามันมีโอกาสน้อยมากที่มันจะทุบนะพี่มันไม่ได้ทุบตลอด
Oh my god
มันงั้นก็ต้องใช้เป็นหินนะ
เออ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 ดินอาจจะทุบได้แต่หินนะผมไม่เห็นมันทุบเลยไม้ด้วย
<laughs> นั่นคือเหตุผลสินะที่บะที่ที่คนเล่นม็อดเยี่ยนี่ถึงสร้างสร้างกำแพงหินเนี่ยสัตว์
อ่าเน็ตไปออกตามหากระดาษได้ไหม
ลงมาในถ้ำที่มันมีน้ำมาเพื่อน
มีของเยอะมีซอมบี้เยอะ
โอ้ยมึงพูดคำว่าเยอะไม่ได้อะ
มีอ่าโหดซอมบี้เป็นล้าน
ต้องเรียกมันมัน มันมันต้องเรียกว่ามหาศาลนะไอ้เหี้ยแล้วพี่แอกเหล็กอะ
เอาไหม
มีเหล็กมีเหล็กเหลือปะ
อ่าไม่มีอ่ะไม่มีเลย
นี่นี่
เจอเหล็กยังอ่ะเจอแร่เหล็กธรรมดายังอ่ะจะเอาแร่เหล็กมาใช้ด้วย
เอ
วางน้ำเลยพี่วางน้ำเลย
เจอแร่เหล็กยังโอนี้
ก็
โมนี
หิวน่้ำ ฉันรู้สึกหิวน้ำ
นั่นมันน้ำเพียงบ่อเดียวของเราเลยนะนั่นมันน้ำบ่อเดียวของเราเลยนะวันนี้โอ้นี้
น้ำอยู่ข้างล่างไอ้ไอ้เน็ต
คุยกับฉันหน่อยสิ ไอ้กรวก
ผมขอโทษพี่ ไกลละไกลละพี่ไกลละไกลละ
ใกล้ถึงแล้ว
ไกลตายแล้วพี่หิวน้ำแล้ว
โอ
ไม่เห็นนะนั่น้น่ะหนังหนังหายไปไหนหมดวะ
ย เน็ต ก็กลัวมาทำปุกน้ำให้ไง เน็ตมึงเอาว่าปุกน้ำอ่ะมีอยู่แล้ว
ไม่มี
เดี๋ยวกูเอาไปให้แป๊บนึง เอาไปใช้ชั่วคราว
ยังไม่ได้ครับ
นั่นแหละนั่นแหละครับเผื่อไว้ให้แล้วว่าเราสี่คน หนังอ่ะมึงไม่ต้องกลัวหรอกไอ้เน็ต มึงหาได้เรื่อยๆแหละหนังข้างนอกอ่ะเต็มเลยมึงอยากได้ไหมล่ะ
อุ้ยอุ้ย
ต้มยังไงอะน้ำต้มยังไง
อ๋อหิวน้ำจะตายจะแตกจะแตก
น้ำต้มยังไงอ่ะมึงก็ต้องเอาถังถังถังเหล็กอ่ะ
จะแตก จะแตกโอ้นี้น้ำ
ตักน้ำแล้วก็ต้ม
พี่บ๊อบพี่บ๊อบมาแล้วพี่ผมมาแล้ว
คิปปี้
แล้วก็แล้วก็ใช้
พี่ผมมาแล้ว
พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่ข้างหลัง
canteen อ่ะต้มหรือว่ากดเอา
อ่ามีแคมป์ไฟแล้วเพื่อนเราจะไม่หนาวแล้ว <laughs> เช้าแล้วเพื่อนจะเช้าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมาได้ไงเฮ้ย
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ว่าไงวะ
ไม่รู้
มอนเหรอ
เออ
เออดิ
ยัง
เฮ้ยเจอท้อง
ชินเราหมดแล้วเหรอชินเราหมดแล้วเหรอเฮ้ยอากาศบริสุทธิ์
เฮ้ย
เกมเลย
เจอเพชร เจอเพชร
ไม่รู้อะไร
ไม่รู้ว่ากูเคลียร์ป่ารอบรอบปากถ้ำเราก่อนเลยกูจะถางไอ้เหี้ยเลย
อ้าว
เราต้องถางเว้ยถางป่าแถวเนี้ยเราต้องถางทิ้งเว้ย
นี่เสียง
เพราะอีกฝั่งหนึ่งมันก็ทุบหินเหมือนกันพี่
เนื้อกันตับต่ออ๋อขึ้นต่อ
ผม
ทุกคน
อยากรู้ว่าว่าน้ำหนึ่งบล็อกนี่มันจะหายไปไหมถ้าเกิดกดแคนทีน
อะไรนะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
แป๊บนึงนะ ปิดตรงนี้สองชั้นก่อนเลย บอกหินเอาบอยู
แต่โอกาสที่มันจะทุบมันก็ไม่ได้เยอะมากอะพี่
โอ้ยไม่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 
ไม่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  แม่งแดกบล็อกไปเลยอ่ะแม่งแดกบล็อกไปเลยอ่ะ
มันสุ่มเปล่าวะแบบว่าบางตัวแดกได้อะ
บางตัวมั้งน่าจะเป็นที่บางตัว
เออ
ว่าตัวว่าตัวอะไรมันนะทุบนั่นได้
แต่ตัวแต่ตัวในถ้ำอ่ะจะแดกได้หมดเลยดูทรงอะ
มันกินทุกอย่างที่ขวางหน้า
มันจะทำให้ทุกคนออกมาเดินเล่นข้างนอกได้อีกครั้งรอก่อนนะ
อ่าเน็ตพี่สามารถทำกระเป๋าให้น้องได้แล้ว
พี่ผมก็เจอทองผมเจอเจ็ดอันน่ะ
พี่เจอกี่อันวะเนี่ย
ผมกำลังอ่า
พี่เจอแปดอัน
แบ็ค
เอาแล้วเอาแล้วเกทับเกมมิ่ง
โอ้ย พี่ อื้อหงุดหงิดเว้ยการขุด ลงมาอย่างนี้หัวกูเป็นรอยหมดแล้ว
เอ้า ก็แค่ขุดไม่ได้ทำให้มันเลิศหรู
อ่าพี่ผมให้แค่นี้พี่ไปละ
ไปบุกตรงนู้นไปบุกฝั่งนู้นเออนั่นแหละ
เฮ้ย
เฮ้ย เกิดการยิงกันแล้ว
ใครยิง
เปิดไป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  โอเคตอนนี้เหลือเก้านัดท้าย เคลียร์เคลียร์เหมืองเกือบหมดพอดี
ไหนวะ
พี่บ๊อบผมต้องการกองหนุนเหลืออยู่สามตัวสุดท้ายแต่ปืนผมลูกหมดแล้ว
พี่กำลังไป
หมดแล้วพี่หมดแล้วอ๋อมันวางบล็อกได้เว้ยแต่เป็นบล็อกที่แบบว่าไม่ใช่บล็อกแข็งอ่ะ
เป็นกรวด
มันเป็นบล็อกพวกบล็อกดินเนาะ
เป็นก้อน
พวกดิน
อืมบล็อกแบบว่าวางง่ายๆอ่ะไอ้เหี้ยมึงมันยังไม่หมดอีกเหรอ
กรวด อะไร ก็ติดอยู่ข้างในเหรอ
ไม่เคยกดทรายเลย
ใช่ตอนนี้ผีเยอะๆอะพี่
ไปหา หาตายให้หน่อยดิ
อ้าว
พี่จ๊อบติดเลยออกมาไม่ได้
เดี๋ยวพี่ลงไปช่วย
อุ้ยหัว
ว้า
ปืนตก
เรียบร้อยแตก
ปืนต่อ
ชิบหายแล้ว
นายอ่อนแอ
เขาตายตรงไหนวะเนี่ย กู กูไม่กล้าเข้า
ไม่เป็นไรผมมาช่วยแล้วพี่บ๊อบ
เหี้ยยอดนักรบกูตัวแตกละมามามาไปไปไปปืนทวงปืนกูคืนมา
เป็นของของของเผ่าเรา
ใจเย็นนะ
<chuckles>
กำลังไป
เหี้ยตรงไหนวะ
เป็นของอารยธรรมพวกเราใช่ไหม <chuckles>
เออปัญหาคือไว้ตรงไหนก็ไม่รู้
วันนี้วันนี้หน้ามึง
คือกูหนีแบบหมาจนตอกอ่ะแบบว่า กูหนีแบบหนีสุดตีนอ่ะ
นี่ไงกูได้มีดมึงคืนมาแล้ว
โดนโดนซอมบี้แดกไปแล้วยัง
มันเอาไปใส่ดิถ้างั้นเอานี่เจอแล้วโอ้โหสัตว์เลย
ใช่ซอมบี้ขโมยเอามึงไปหมดเลยซอมบี้สี่ตัวห้าตัวละ
อืม
กูว่าเริ่มไม่น่าไหวละพี่มาแล้ว
หกตัวละ
โอ้ โอ้
ถอยเลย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 รอเติมกระสุนชุดใหม่ก่อน
แย่แล้วแย่แล้ว
มันกำลังคุยมันกำลังรุมโทมผมอยู่
พี่กำลังจะตาย
พี่บ๊อบอย่าตายพี่ไม่งั้นเราต้องลงมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะมีคนสละชีวิตอีกรอบหนึ่งเพื่อหาของ
กูมีโล่กูมีโล่มาดิ โอ้นี่ช่วยด้วย โอ้นี่
ฮาวได้แป๊บเดียว
โอ้นี่
กรีดร้องซะแล้ว
พี่บ๊อบ
โอ้นี่ โล่จะแตก
เสียงเสียงโหยหวนเนี่ย
แทงอยู่ แทงอยู่
เสียงโหยหวนด้วย
มีอีกโอ้นี่
ไอสัตว์หาทางขึ้นบ้านไม่เจอ
สวย สวย สวยอุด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 
ขึ้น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 
ขึ้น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 
หาออกหน่อยหลง
กูกูก็วิ่งอยู่วิ่งอยู่โว้ย
ไอ้หลงมันดี เลื่อนละแปดเลื่อนละแปด ไอ้หลงทางอยู่ข้างหน้ามึงเลยไอ้หลง
หายหลงแล้ว อืมเออคุณหวังไหนคุณหลงไหน
จุลลีจุลลี
หลงตรงนู้นแหละ
หนีหนี regroup regroup
ฮะ อะไรนะ
จุลลีจุลลี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรามีนั่นปะเรามีตัวของ
หน้ามันก็
วิตกใจ ยิงปืนไอ้เหี้ย
เชี่ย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 
อันนี้อะไรอ่ะ ที่กองเหรอ